Say hi everyone. Okay, we are still studying Unit two. Uh, contents X already. Uh, this and these. อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง เรื่อง My Body ร่างกายของฉันใช่ไหมอ่าเรื่องที่ แปด ที่ครูจะสอนในวันนี้คือเรื่อง this กับ these นะคะ งั้นเราไปเรียนกันเลย Let's go. มาดูการใช้ this กับ these นะคะ การใช้ this กับ these นะคะมีหน้าที่และการใช้มีดังนี้สรรพนามเป็นสรรพนามชี้เฉพาะ demonstrative pronouns ภาษาอังกฤษอ่านว่า demonstrative pronouns เป็นสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม เพื่อบอกใช้เพื่อใช้บอกว่าสิ่งไหนคืออะไรอยู่ตรงไหนสรรพนามชี้เฉพาะเนี่ยมักจะวางไว้หน้าคำกริยาคำกริยาคืออะไรรู้ไหมคำกริยาคือคำที่บ่งบอกถึงการกระทำหรือผู้ถูกกระทำต่างหากต่างๆเนาะอย่างเช่น eat อ่ากินอ่าเป็นคำกริยาใช่ไหมอ่าเป็นการแสดงอาการอ่าแล้วก็ run อ่าวิ่งเออเนี่ยเป็นคำกริยาอ่ามักจะวางไว้หน้าคำกริยานะคะอ่ามาดูการใช้ this อ่า this ใช้แทนคำนามเอกพจน์คำนามเอกพจน์แปลว่าอะไรทราบไหมคำนามเอกพจน์คือคำที่แสดงถึงสิ่งของที่มีเพียงอย่างเดียวอันเดียวอันหนึ่งอันเดียวเลยอ่าเป็นคำนามเอกพจน์นะคะอ่า this อ่าเห็นไหม T H I S อ่านว่า this แปลว่านี่อ่าแปลว่านี่อ่าใช้บอกสิ่งเดียวที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูดอ่าก็คือตัวเราเนาะอ่าใกล้ตัวเราสิ่งเดียวที่อยู่ใกล้เราตรงเนี้ยเออเราจะใช้ this นะคะอ่าเรามาดูตัวอย่างการใช้ this กันอ่า this อ่าประโยคคำถามที่เราจะถามว่าอ่านี่คืออะไรอ่าอ่านว่า what is this what is this เห็นไหมตรงตรงรูปผู้หญิงข้างล่างเนี่ยเห็นไหมอ่าประโยคคำถาม what is this แปลว่านี่คืออะไรอ่าเขาถามว่านี่คืออะไรดูจากรูปผู้หญิงอ่ะคืออะไรเอ่ยเขาแตะที่อะไรเนี่ยที่ผมใช่ไหมอ่าเขาจะพูดว่าอย่างไรอ่า this this is my hair อ่า this is my hair เห็นไหม this is my hair แปลว่านี่คือผมของฉันอ่าประโยคคำถามเราจะถามว่า what is this อ่านี่คืออะไรอ่าเราตอบว่า this is my hair อ่า this is my hair นี่คือผมของฉันอ่าลองหัดอ่านดูนะคะ อ่ามาดูภาพนี้อ่าเขาถามว่าอะไรอ่าใช้ประโยคอะไรนะ ใช้ประโยคคำถามอะไร What is this ใช่ไหม What is this อ่าอ่ะดูจากรูปเขาถามว่าอ่านี่คืออะไรใช่ไหมอ่าดูจากรูปผู้ชาย เขาชี้ไปที่จมูกใช่ปะอ่าเขาถามว่า What is this? อ่าเขาตอบว่า This is my nose. This is my nose. อ่าแปลว่าอะไร นี่คือจมูกของฉัน เออ This is my nose. อ่า เห็นไหม this this อย่า this แล้วก็ต้องตามด้วย verb to be คือ is นะคะ เพื่อแสดงว่ามีอันหนึ่งอันเดียวใช่ไหมมีสิ่งเดียว อ่า เรามีจมูกเพียงอันเดียวเนาะ เออ ใครมีจมูกสอง ไม่มีใช่ไหมอ่า เราใช้ this is นะคะ เออ เพื่อบอกว่ามีสิ่งเนี้ยอันเดียว เออ นี่คือจมูกของฉัน This is my nose เออ อ่า มาดูรูปผู้ผู้หญิงคนนี้ อ่า รูปผู้หญิงคนนี้ เขาถามว่าอย่างไร What is this? อ่า What is this? อ่า เขาชี้ไปที่ปากใช่ไหม เขาถามว่า What is this? อ่า นี่คืออะไร อ่า นี่คืออะไร ตอบว่า This is my mouth. อ่า This is my mouth แปลว่า นี่คือปากของฉัน อ่า นี่คือปากของฉัน This is my mouth. อ่า มี เรามีปากกี่ มีอันเดียวใช่ไหม เออ มีอันเดียว แสดงว่าต้องใช้ this is เนาะ เออ ใช้ this is อ่า This is my mouth. นี่คือปากของฉัน อ่า เรามีปากอันเดียวนะคะ เราไม่มีสองใช่ไหม เออ อ่า มาดูตัวอย่างการใช้ this อันสุดท้าย อ่า อ่า ดูรูปผู้ชาย รูปผู้ชาย อ่า ใช้ประโยคคำถามอย่างไร อ่า What is this? อ่า What is this? อ่า เขาชี้ไปที่คอใช่ไหม เขาถามว่า What is this? นี่คืออะไร อ่า มีคอเดียวตอบว่าอย่างไร This is my neck. This is my neck. แปลว่า นี่คือคอของฉันใช่ไหม เออ นี่คือคอของฉัน This is my neck. เรามีคออันเดียว เราต้องใช้ this is นะคะ อ่า เรามาดูการใช้ these บ้าง these ใช้แทนคำนามพหูพจน์ คำนามพหูพจน์คืออะไร คำนามที่แสดงถึงสิ่งของกี่อันขึ้นไป หนึ่งอันขึ้นไปใช่ไหมอ่าหนึ่งอย่างขึ้นไปเนาะ เป็นคำนามพหูพจน์ เมื่อกี้เอกพจน์ อ่ามีเป็นคำนามที่แสดงถึงสิ่งของอันหนึ่งอันเดียว อันนี้พหูพจน์แสดงว่ามีหลายอันหลายอย่าง เออ มีมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป อ่า เห็นไหม these these T H E S E อ่านว่า these อ่า ออกเสียงยาวกว่า this เมื่อกี้ อ่า These แปลว่าเหล่านี้อ่าใช้บอกหลายสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูดอ่าก็คือใกล้ตัวเราเมื่อกี้ เมื่อกี้เราพูดถึง this คือแสดงพูดถึงอันเดียวใช่ไหมหนึ่งเดียวใช่ไหมพูดถึงสิ่งของที่เป็นอันเดียว ส่วน these พูดถึงสิ่งของที่มีหลายสิ่ง เออ นะคะมาดูตัวอย่างการใช้ these ออกเสียงยาวๆเลย these นะคะ อ่านว่า these มาดูประโยคคำถาม ประโยคคำถามถามว่า what are these เขาถามดูจากรูปผู้หญิงเขาถามว่า what are these อ่ะเห็นไหมรูปประโยคเปลี่ยนไปอย่างไรอ่ะเปลี่ยนตรง verb to be ใช่ไหมเมื่อกี้ what is this ใช้ is กับ this ใช่ไหมอ่า what is this อ่าและอันนี้ล่ะ เราเปลี่ยน verb to be ตรงนี้อ่าเป็น are ใช่ไหม แล้วก็ตามด้วย these นะคะอ่าอ่านว่า what are these แปลว่า เหล่านี้คืออะไร เออ เหล่านี้คืออะไร อ่า เรามีตาสองข้างใช่ไหมอ่าเขาถามว่าเหล่านี้คืออะไร อ่ะ ตอบว่า These are my eyes. These are my eyes แปลว่าอะไร แปลว่า เหล่านี้อ่าคือตาของฉัน เห็นไหม These are ใช้กับคำนามพหูพจน์ เพราะว่าตามีกี่ข้างสองข้างใช่ไหมเออ เพราะมากกว่าหนึ่งอย่าง มากกว่าหนึ่งอย่าง แปลว่า เป็นคำนามพหูพจน์ แต่ถ้ามีหนึ่งอย่าง มีอันเดียว มีสิ่งเดียว เป็นเอกพจน์ เป็นคำนามเอกพจน์นะคะ อ่า ให้นักเรียนสังเกตตรง eye เห็นไหม eye เติม s เพราะว่ามีสองข้าง แต่ถ้าเราบอกข้างเดียว อ่ะ ไม่ต้องเติม s นะคะ อ่า these are ใช้กับคำนามพหูพจน์ อ่า เห็นไหม These are my eyes แปลว่า เหล่านี้คือตาของฉันนะคะ อ่า and the next examples อ่า มาดูตัวอย่างการใช้ these อีกอัน อ่ะ ดูรูปผู้ชายคนนี้ เขาทำอะไร เขาแตะอยู่ตรงไหน แตะที่หูใช่ไหมอ่า ที่หู เขาถามว่า what are these? What are these? นี่คืออะไร อ่า นี่คือ เหล่านี้คืออะไร อ่า ตอบว่า These are my ears. อ่า These are my ears แปลว่า เหล่านี้คือหูของฉัน เออ หูเรามีสองข้าง เออ เราจะใช้ These are my ears แปลว่า เหล่านี้คือหูของฉันนะคะ And the next อ่าดูจากรูปผู้หญิง อ่าเขาถามว่าอย่างไร What are these? อ่า What are these? อ่าถามว่าเหล่านี้ เออ ดูจากรูป อ่าเขาบอกเหล่านี้คืออะไร What are these? อ่าคืออะไร ตอบว่า These are my fingers. อ่า These are my fingers. แปลว่า เหล่านี้คือนิ้วมือของฉัน อ่า เหล่านี้คือนิ้วมือของฉัน These are my finger. อ่า เพราะว่าเรามีกี่นิ้ว อ่า หลายนิ้วเลยใช่ไหม เออ เราต้องใช้ these are อ่า นะคะ These are my fingers. เหล่านี้คือนิ้วมือของฉัน อ่า ตัวอย่างต่อมา อ่า ดูจากรูปผู้ชายอีกคน อ่ะ เขาทำอะไร เขาบอกอะไร เขาอยากถามอะไรเรา อ่า ถามว่า What are these? อ่า นี่เขาให้ดูตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม เออ ตรงนี้คืออะไร เราเรียนไปแล้ว ตรงนี้คืออะไร เออ อ่ะ สมมติหนูนึกได้แล้ว อ่ะ What are these? แปลว่าเหล่านี้คืออะไร ตอบว่า These are my arms. These are my arms. แปลว่า เหล่านี้คือแขนของฉันใช่ไหม เรามีสองแขน เออ เราก็ต้องตอบว่า These are my arms. อ่า เหล่านี้คือแขนของฉัน เพราะแขนเรามีสองข้างนะคะ เรามีสองข้าง เออ And the last one อ่าตัวอย่างสุดท้ายของการใช้ these นะคะ อ่ะดูจากรูปผู้หญิง เขาทำอะไรเนี่ย เขาให้ดูอะไรตรงนี้ น่าจะเกี่ยวกับส่วนข้างล่างใช่ไหมเออคงไม่ต้องให้ดูเนาะ อ่ะเขาถามว่า What are these? What are these? แปลว่า เหล่านี้คืออะไร อ่า เหล่านี้คืออะไร เขาชี้ไปที่ อ่า อันนี้ใช่ไหม อ่า เขาจะตอบว่า These are my legs. อ่า These are my legs. แปลว่า เหล่านี้คือขาของฉัน เออ เหล่านี้คือขาของฉัน เรามีขากี่ข้าง สองข้างใช่ไหม เราต้องใช้ these are อ่า These are my legs. เหล่านี้คือขาของฉัน อ่าเมื่อกี้นะคะครูก็ได้สอนการใช้ this กับ these ไปแล้วเนาะอ่ามาดูภาระงานที่หนูต้องทำอ่า do activity อ่าให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยคเนี่ยเขียนประโยคดังต่อไปนี้ที่ครูเขียนให้หนึ่งถึงข้อหนึ่งถึงข้อสิบเขียนลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษของเรา เอาสมุดวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมา แล้วก็เขียนลงไปเลยข้อหนึ่งถึงสิบอ่าข้อหนึ่งถึงสิบอ่าฟังคำชี้แจงครู ให้นักเรียนนะคะเติม this หรือ these ลงในช่องว่างให้ถูกต้องอ่าเมื่อกี้ครูได้สอนการใช้ this กับ these ไปแล้วอ่ะใส่ให้ถูกต้องนะคะ ใช้กับ verb to be อะไร ใช้ this ใช้ is ใช้ is หรือ are these ใช้ is หรือ are อ่าครูสอนไปแล้วเมื่อกี้ ให้นักเรียนเติมให้ถูกต้องนะคะ โอเค วันนี้ครูก็สอนจบเพียงเท่านี้ งานที่ทำในวันนี้ก็ขอให้หนูทำให้เสร็จเรียบร้อยเนาะ เออทำให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวครูเรียกส่งนะคะอ่าวันนี้ครูก็สอนจบเพียงแค่นี้ก็สวัสดี และก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่รับชมรับฟังคุณครูนะคะ Thank you for your attention. Goodbye.